RaiZ:BlaZ Folia ครับ การไม่มีเทคก็คือคอน vanguard ครับ trigger unit ที่เป็นดราโกรอยของเราทุกใบจะ shield ปัดเพิ่มอีก 5,000 ครับ และใน turn ของเราครับ และใน turn ของเราครับ power ที่เราจะได้รับจากผลของ trigger ของการ์ดเหล่านั้นจะได้รับ power เพิ่มขึ้นอีก 5,000 ครับ แล้วมี text act vanguard once per turn ครับ จ่าย 3 energy ครับ เปิด top deck 7 ใบครับ และเลือกการ์ดเผ่าดราโกรอยของเรา 1 ใบที่ไม่ใช่ Sentinel นะครับ หรือ normal order 1 ใบจากการ์ดเหล่านั้นครับ โชว์ให้ฝ่ายดูครับ และนำขึ้นมือครับ จากนั้นเลือก rear guard ของอีกฝ่าย 1 ใบที่มีเกรดเท่ากับการ์ดที่เราโชว์นะครับทำการ retire จากนั้นสับกองครับ และมี text auto vanguard เมื่อนี้โจมตีครับ CD1 ครับ เลือก rear guard เผ่าดราโกรอยที่อยู่ในแถวหน้าของเราทุกใบทำการ stand ครับ และถ้าเกิด vanguard ของอีกฝ่ายเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่าครับ คุณเองก็จะสามารถ stand เผ่าดราโกรอยที่อยู่แถวหลังได้ด้วยนั่นเองนะครับผม เรียกว่าน้องถือว่าเก่งมากๆนะครับทำให้ trigger เผ่าดราโกรอยทุกใบนะครับ shield ปัดเพิ่มอีก 5,000 ครับ และมี text นะครับในการ retire rear guard กับ text ในการที่จะ stand อีกนะครับถือว่าน้องก็เก่งไม่เบาเหมือนกันนั่นเองนะครับถึงแม้น้องจะเป็นเผ่ามนุษย์ก็ตามครับ